สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองเก่าปราจีนบุรีครับ แล้วก็ตรงนี้คือแม่น้ำปราจีนบุรี ก่อนที่จะไหลไปรวมกับแม่น้ำแม่น้ำนครนายกแถวบ้านอำเภอบ้านสร้างกลายเป็นแม่น้ำบางปะกงอีกทีนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ตัวเมืองเก่าปราจีนบุรีครับ
แม่น้ำปราจีนบุรี เวนบริเวณแม่น้ำปราจีนบุรี เป็น ด้านนั้นเป็นโบสถ์แคทอลิกปราจีนบุรี ด้านนี้จะเป็นตัวเมืองปราจีนบุรีเก่า ตรงไปก็เขาใหญ่